สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระ สมเด็จวัดระฆัง ลงลัก ปิดทองคำเปลว แบบโบราณ มาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับ ต้องขอบคุณสมาชิกที่ท่าน คอมเมนต์แล้วก็อยากจะให้พ่อใหญ่มหานำมาอีกให้ดูนะครับ เรามาดูลักเก่าๆที่เราจะสังเกตได้นะ เป็นลักที่ เราเห็นแล้วนี่บ่งบอกถึงความเก่า ลักเก่าลักใหม่นี้เราสามารถรู้ได้ สำหรับคนที่มีประสบการณ์นะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อใหญ่มหาก็จะนำเอาพระองค์นี้แหละครับมาให้ท่านดูกันแบบใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง ครั้งก่อนเพื่อนสมาชิกดู ดูแล้วก็บอกว่าพ่อใหญ่มหานี้ พูดเร็วไปหน่อยนะ ขยับกล้องไวไปหน่อยดูไม่ทัน อยากจะให้พ่อใหญ่มหานำมาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เป็น สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ชายจีวรบางท่านว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรบาง ลงลักปิดทอง จนทองคำนี้ก็กลายเป็นสีแดงไปแล้วนะครับ บ่งบอกถึงความเก่า บ่งบอกถึงความ ผ่านไปของกาลเวลาเป็นร้อยปีนะ เพื่อนสมาชิกก็จะได้เห็นนี่คือด้านหน้านะครับ พอมาดูด้านด้านหลัง เห็นไหมครับด้านหลัง เนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะขอบ ขอบของเขานั่นก็จะมนๆทื่อๆนะ เนี่ยมนๆทื่อๆไม่คมนะ แล้วลักนี้ก็จะเป็นลักแบบ เก่าๆนะไม่มันวาวไม่ใสไม่เรียบตึง ลักเป็นร้อยปีก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละครับนะ นี่คือด้านด้านหลังด้านข้าง ด้านหน้า เดี๋ยวเพื่อนสมาชิก ช่วยกันพิจารณาดูนะ ที่พ่อใหญ่มหาให้ดูอย่างนี้คืออยากจะให้ดูว่า เต็มองค์เป็นอย่างนี้แต่พอเราดูใกล้ๆ กล้องขยายเนี่ยเราเราจะไม่เห็นว่า เต็มองค์เป็นยังไงนะนึกภาพไม่ออก พ่อใหญ่มหาก็เลยนำมาให้ดูก่อนอย่างนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันว่าเป็นยังไง เพื่อนสมาชิกก็ พิจารณานะพิจารณาดูว่า สิ่งที่พ่อใหญ่มหา ย้ำแล้วก็บอกพวกเราอยู่เสมอว่า ลักเก่าเนี่ย คือเขาจะไม่มันวาวเขาจะไม่ตึงเขาจะไม่ใสนะ เนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ ดูนะ เขาก็จะเป็นลักษณะแบบ มนมนนะ ขยุกขยิกอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ลักษณะอย่างนี้ เห็นไหมครับเนี่ย ลักเก่าลักโบราณต้องอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิก ถ้าแบบ มันนะมันวาวใสตึงเลยนะไม่ใช่แล้วนะครับ ของเก่าของโบราณ ถึงจะ ไปตกแต่ง บางท่านก็อาจจะคิดว่าตกแต่งมา หมักทอดแช่เวฟตากมา มันก็มองออกนะ ความเป็นธรรมชาติมันมองออก เพื่อนสมาชิกดูนะครับ ทองคำเปลวที่ติดนี่ก็ ออกแดงนะ ไม่ใสไม่ตึงแล้วนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ไม่ใสไม่ตึงแล้วนี่ ทองคำเปลวเนี่ยก็แดง ติดเป็นเนื้อเดียวกันกับองค์พระไปแล้วนะครับ ติดเป็นเนื้อเดียวกันกับองค์พระไปแล้ว ดูนะครับ นี่คือด้านหน้านะ พอเรามาดูด้านหลังอ่ะดูด้านหลัง เห็นไหมครับนี่ เราเห็นรอยปูไต เห็นไหมครับเราเห็นรอยปูไต ชัดเจนนะรอยปูไตเพื่อนสมาชิก เนี่ยรอยปูไต สวยงาม ดูสิครับนี่รอยปูไต รูปร่างมันวาว ดูมิติไหนก็งดงาม นะ เพื่อนสมาชิกดูนะครับนี่ดูความงาม เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆนะ ทีนี้เรามาดูกันแบบใกล้ๆบ้างนะครับ เราดูด้านหลังก่อนนะ ดูด้านหลังนี่เห็นไหมครับ ดูดูเนื้อ ดูผิวนะดูผิว เห็นไหมครับเนื้อดิบผุนคือเขาคือเขาจะไม่เรียบ เขาจะไม่มันวาวเขาจะ เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้แหละครับ พองขึ้นยุบตัวลง นี่คือลักดำนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยลักดำ เห็นไหมครับเนี่ย งดงาม เห็นไหมครับนี่ ความงาม นี่ลักษณะรอยปูไต่นะเพื่อนๆนี่รอยปูไต่ เนี่ยรอยปูไต่เนี่ยดูพื้นที่เขานะ ลักเป็นร้อยปีอะนะ เพื่อนสมาชิกท่านตาถึงนะบอกว่าพ่อใหญ่มหามันมันเร็วเกินไปพ่อใหญ่มหาขยับเร็ว ทีนี้ให้ดูแบบช้าๆไม่ขยับนะ ให้ดูช้าๆไม่ไม่ขยับนะ เห็นไหมครับเนี่ย งดงามจริงๆ จะดูมิติไหนก็ลึกซึ้งนะ ขาวๆเนี่ยคือปูนเปลือกหอยนะ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆดูรอยปูไต่เขาต้อง บางๆเลือนลางดูแล้วเป็นธรรมชาตินะ เนี่ยรอยปูไต่ เห็นไหมครับ ศิลปะ เราดูเม็ดเนี้ยคือเม็ดหยกนะเพื่อนๆเขียวๆเนี่ยเห็นไหมครับนี่ เขียวๆเนี่ยคือเม็ดหยก เม็ดหยกที่ฝังอยู่ในเนื้อพระนะ เม็ดหยกนะครับ ฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะ เนี่ยดูเนื้อท่านดีครับ ดูแล้วนี่ขนลุกขนพองเลยนะที่มาดู ด้านหน้าบ้างนะครับดูด้านหน้า เนี่ยดูด้านหน้านะครับ เนื้อด้านในนี่ก็จะเป็น เม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดพระธาตุเห็นไหมครับ เนี่ยคือความหนา ของลักดำที่ลงไว้ คนโบราณโบราณนะลงไว้เมื่อไม่ให้ ผิวพระหลุด ผิวพระแตก ทองคำเปลวที่ติดนี่ก็ซึมติดเป็นเนื้อเดียวกันกับ ลัก ดำแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่ซึมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ ทองคำเปลวก็กลายเป็นสีแดงไปแล้ว เพื่อนสมาชิกดูดูพระพักตร์ท่านนะครับ นี่คือพระพักตร์ สมเด็จวัดระฆัง นี่ก็คือ อีกชั้นหนึ่งเปลือกข้างนอกของ ลักดำ ดูเกศท่านนะตกท้องช้างนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ สมเด็จวัดระฆังนี่คลาสสิกมากนะครับ ดูเกศท่านนี่ คนโบราณเรียกว่าตกท้องช้างนะครับ ยุบไปหาผืนพระแล้วก็ สะบัดพาดผ่านซุ้มระฆังเห็นไหมครับนี่ องค์นี้พาดผ่านนะ เนี่ย ยุบไปหาพื้นพระแล้วก็ค่อยๆสะบัดขึ้น ผ่านเห็นไหมครับนี่ คลาสสิกมากนะองค์นี้ดูแล้วแบบ สุดที่จะบรรยาย เนี่ยเพื่อนๆดูเนื้อผิว ดูเนื้อด้านในองค์นี้เหมือน เหมือนงาช้างเลยนะ เดี๋ยวมีโอกาสพ่อใหญ่มหาจะนำอีกองค์องค์คู่แฝดกันนะ ลักษณะอย่างนี้เลยนะมาให้เพื่อนๆได้ดู งดงาม งดงามเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับนี่ เนื้อด้านใน เนื้อด้านในองค์พระ เรามาดู ด้านข้างนะ เราจะเจออะไรบ้างถ้าเรามาดูด้านข้างองค์นี้มีเม็ดเม็ดหยกนะให้ดูเมื่อกี้นี้นะเม็ดหยก หยกเขียวสวยงามเลยนะครับ นี่คือด้านข้าง ด้านข้างพระสมเด็จต้องอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกดูไว้เลยนะ จำไว้เลยนะครับ เนี่ยบ่อน้ำตา ดูหลุม ดูหลุม เราก็เรียกว่าบ่อน้ำตาเลยครับ เพื่อนสมาชิกดูนี่นะครับคือเม็ดแดงเห็นไหมครับ พระซุ้มกอกำแพงนะครับเนี่ย เม็ดแดง เม็ดแดงเม็ดดำ เราค่อยๆดูไปนะครับเนี่ย เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ โอ้โหแบบ ขนลุกขนพองนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ถ้าเราไม่เห็นนี่กระตาเราจะไม่รู้นี่คือเม็ดหยกนะ นี่คือเม็ดหยกเนี่ยดู ด้านข้างนะครับเนี่ย ดูก้อนลักดำเขานะครับ ปิดไม่มิดนะนี่คือเม็ดหยกเห็นไหมครับ งามไหมครับนี่งามแบบ นี่เม็ดแดงนะ พระส้มกอกำแพงคือเม็ดนี้นะครับ ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับในบ่อน้ำตานะ ซึ่งเราเรียกว่าบ่อน้ำตาเป็นรูเลยนะครับนี่ เพื่อนสมาชิกเห็น รูนี้ไหมครับสองรูนี้เรียกว่าบ่อน้ำตานะครับเนี่ย สวยงาม สวยงามสุดที่จะ หาคำมา บรรยายได้นะเนี่ย เราก็จะเห็น เนี่ยลักดำหดเหี่ยวนะ หดเหี่ยว นี่คือเม็ดแดงนะ พระสมกอกำแพง พญาสีแจงบอกว่ามีกูและมึงไม่จนคือเม็ดนี้นะครับ จะจะเล็ก จะใหญ่ก็ขอให้มีแต่นะครับ ดูอีกมุมหนึ่งนะครับมุมด้านบน เห็นไหมครับเนี่ย เพื่อนๆดูเม็ดนี้นะ ความงามของท่าน เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ